ดูวิวสวยๆครับ ทางลงนะครับเนี่ย อันตรายนะครับทางลงนะครับก็มีป้ายเตือนตลอดนะครับ ฉะนั้นนักท่องเที่ยวมาก็อย่าขับรถเพลินนะครับ อันตรายมากนะครับโดยเฉพาะคนที่มาคนเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้โทรศัพท์เลยนะครับ ก็จะมีรถเหมานะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับพาดูบรรยากาศเส้นทาง นะครับที่บนเกาะล้านนะครับ ว่าเส้นทางการไปเที่ยวแต่ละจุดเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ทางโค้งคดเคี้ยวนะครับ ส่วนมากก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ของนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้จะเป็น หาดแสม น่าจะอ่านถูกนะครับไม่น่าไม่น่าจะเป็นหาดเสียมหาดอะไรนะครับหาดแสมแน่นอนครับ เนี่ยข้างหน้าหาดเทียนครับนี่ตรงไปจะเป็นหาดเทียน อ่าเลี้ยวขวานี่ก็หาดตาแหวนนะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีหลายหาดนะครับถนนก็เขาทำเขาเจาะจนทะลุกันไปหมดเลยนะครับ เราจะไปเที่ยวหาดไหนก็สามารถที่จะวนเวียนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ไม่น่าจะหลงนะครับ เพราะว่าออกทะเลอย่างเดียวนะครับ บังคับบังคับขึ้นถนนอย่างเดียว นี่นะครับ ก็ บรรยากาศสวยงามนะครับนี่อันนี้ก็คนเยอะคนเยอะพอสมควรนะครับ มีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์นะครับนี่นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ทางโน้นนะครับจะเป็นวิวของการเล่นนะครับน้ำทะเลนะครับ ส่วนมากก็คนมาก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับอยู่ที่นี่นะครับ สำหรับคนที่เคยมาแล้วก็ น่าจะเป็นธรรมดานะครับนะคนที่ไม่เคยมาก็จะ สวยนะครับดูแล้ว น่าเที่ยวนะครับ เป็น หาดที่สวยงามนะครับอยู่บน เกาะล้านนะครับที่นี่นะครับหาดสวยน้ำใสจริงๆเลยนะครับ คนก็ฝั่งโน้นนะครับเที่ยวเล่นกันนะครับ มีขอบเขตนะครับให้เล่นน้ำด้วยนะครับ ก็เขตอันตรายนะครับป้องกันนะครับ สวยงามครับ ทะเลท่ามกลางหุบเขาเป็นเกาะนะครับ ก้อนหินก็น่าจะเป็นก้อนหินธรรมชาตินะครับที่ถูกกัดเซาะนะครับแล้วก็เป็นหาดเทียนครับที่นี่เกาะล้านพัทยานะครับ ก็สวยงามมากนะครับนี่ธรรมชาตินะครับก้อนก้อนหินโอบด้วยหอยนางรมนะครับเนี่ยหอยนางรมของแท้เลยนะครับเนี่ยนะก็มีธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับใครอยากถ่ายรูปมีวิวสวยทางโน้นก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวนะครับจะจอดไว้ฝั่งโน้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เช่าเหมาขับเองนะครับหรือว่าจะเป็นรถสองแถวให้บริการนะครับหรือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก็มีหมดเลยนะครับทุกอย่างแล้วแต่เราสะดวกนะครับวิวสวยงามวิวสวยงามอันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ